มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ <laughs> เอาวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยอย่าหยุด วันนี้ก็ฉาบนะครับ ฉาบวันนี้ก็ พวกนี้ก็น่าจะเป็นปูกระเบื้องนะครับ วันนี้ก็ทาสีเสร็จแล้วนะฮะ รอบๆนะครับ ผมก็เห็นแล้วหนึ่งจุดสองจุดนะครับ เดี๋ยวจะ ดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปั่นนะครับ ถ้าผมปั่นนะบอกว่าอะไรนะพังนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ระดับมีฝีมือนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะฮะ เมื่อคืนเมื่อคืนพี่น้องกลับบ้านมากินข้าวไหม กินอีกเหรอ ป๊าด กินหมูปิ้งหมดไปสองไม้นะกับข้าวเหนียวอ่ะนะ บอกปีหน้านะมาดำนาช่วยอ้ายเด้อบอกกินข้าวหน้าไอ้เถียงลุงชีแล้วอ่ะ มันก็ยิ้มกินข้าวเสร็จปุ๊บ มันก็วิ่งมา รอหน้าประตู แมน กินข้าวอิ่มหันหน้าใครเข้าบ้าน อย่างเดียว ดูนะเด็กอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ดูนะครับฝั่งโน้นนะฮะ เด็กปนเปี้ยน นะพี่โนก็จะให้ยายนะเกาหลังนะครับ ดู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  ดูดูดู เออยิ้มยิ้มยิ้มมันคิดว่ามันจะได้ไปออกไปข้างนอกได้น่ะ ดูคุณแม่นะฮะตายายอยู่ตรงนั้นนะครับ อ้ายแดด อาอยู่นั่นละอายนะ เดี๋ยวอายไปเอาไม้กวาดแล้วก็มา มองไปก็น่าสงสารนะครับ อยากจะออกนะครับ อ้าวเราก็มาเจอนะฮะ ประชากรนะครับ นอนเฝ้าข้าวเหมือนเดิม นะครับ อัลโหล เอ้ยนอนเล่นกับลุงสวดว่ะอย่าไปกัด แย่งลุงสีเด้ลุงสีมาให้เด้ เห็นป่ะ เออนอนเฝ้าเขา ผมกลับมาก็ มาเจอสิ่งสิ่งนี้นะฮะ <laughs> ทำงานมาเสร็จเออเล่นกับลุงสวัสดิ์ว่ะ ฮะ เอ้ย โอ้ครับผม อย่ากัดแยงลุงสีเด้อ นี่น้องชายนะครับ อยากจะออกมาเว้นนะครับ แต่ไม่ออกแล้วนะ ดูนะฮะมองใหญ่เลย โอ้ย เต็ม เต็มเต็ม เด็กจอมเสบนะฮะนอน เล่นกันแล้วนะถึงเวลานะครับ เอา ซูมซะงั้นนะครับ เอ้ย เอ้ยเบิ้ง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  ดูนะครับ ฝั่งโน้นนะฮะเล่นกันแล้ว ดูดูนะฮะ พี่โนจะยกอิฐบล็อกให้ดูนะครับ ดูจะยก จะยกก้อนไหนดีเนี่ย เอาเอา เทปเทป เทป ดูฝั่งนี้นะฮะ โชว์ นะ ไปยืนคุมพี่นุ่นนะครับ โอ้โห เด็กๆก็เล่นกันนะครับ อีกไม่นานก็ กัดนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เจอกันใหม่นะฮะที่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ